อ่าสวัสดีครับวันนี้ชอบเล่าเรื่องบายหลามพระนครผมมาเจอนี่เพื่อนผมฮะไอ้ไม่ได้เจอกันนานมากนะและก็ไม่มีโอกาสได้มานั่งคุยแบบนี้ด้วย
ใช่
ตั้งแต่ไปเจอกันในเรือนจำ
เรือนจำ
แล้วก็ หลายหลายเจอหลายเจอทั้งฟุตบอลฟุตบอลแล้วก็ไม่มีโอกาสได้มานั่งคุยจนวันนี้ได้กลับมานั่งคุยกับ แอล โอ รถ
ใช่มีแต่โทรคุยกันบ้าง
อ่า
โทรคุยกันบ้างปรึกษากันบ้าง
อืม
เรื่อง YouTube เรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้มานั่งคุยกันแบบนี้
อ่าแต่ก็ไม่ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยกันเนี่ย ตอนปัจจุบันนี้ทำอะไรบ้าง
ปัจจุบันนี้ใช่ไหม ปัจจุบันนี้เนี่ยผม เริ่มเริ่มผันตัวเองแล้วผันตัวเองแล้วผมมาทำ
อืม
ขนมคอนเฟก
โอ้โห
ขนมคอนเฟกและอันนี้คือหนึ่งนะขนมคอนเฟกแล้วก็จะเป็นน้ำพริกหมูกระจก
น้ำพริกหมูกระจกนะฮะนี่นี่นี่ดูน้ำพริกหมูกระจกนี่
น้ำพริกหมูกระจก
ยี่ห้อแบรนด์นี่อะไรเนี่ย แอลเอ
แอล เอ
A นี่คือใคร
ภรรยา
อ๋อแฟน L กำลังถ่ายตากล้องให้เราอยู่นะฮะนี่นะ
ใช่แน
แอล เอนะครับ
่ ตากล้องตากล้องหมุนให้ดูหน่อยหมุนขอดูหน้าหน่อยตากล้องเอ้ย
กระปุก กระปุกเท่าไหร่ครับเนี่ย
เขาบอกอะไรแม่
หกสิบเก้าบาทสามารถสั่งซื้อได้ใน ไลน์ แอด
อ่า ไลน์ Official เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวผมใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้ในคอมเมนต์
ใช่เราจะ เอ่อ แอด แทงแอทแท็ก
อ่าและอันนี้
เดี๋ยวใส่ไปใต้ล่าง
ก็คือคอนเฟกเป็นขนมหวาน
ขนมหวาน
กระปุกเท่าไหร่ฮะ
เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นซื้อแบบกินเล่นๆเองนะกระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท
แต่แต่สำหรับเอ่อตัวแทนจำหน่ายจะอีกราคาหนึ่ง
อ่า
ในตัวแทนจำหน่ายเนี่ยในกรณีที่สิบกระปุกใช่ไหมแม่ สิบกระปุกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาท
อ่าก็ได้กำไรยี่สิบบาทใช่ประมาณนี้
ใช่ไหม ถ้าเกิดยี่สิบกระปุกก็จะยี่สิบกระปุกขึ้นไปจะเหลือกระปุกละเก้าสิบบาท
อ่าก็จะได้กำไรไปเรื่อยๆงั้นผมขอชิมนิดนึงนะ
ใช่ใช่
เอาจริงเอาจริงนะกินจริงเลยนะเนี่ยไม่เล่นแล้ว ดูแล้วนี่น้ำตาล
เป็นไงเมล็ดธัญพืชนี่แบบสี่ห้าอย่างแบบแน่นๆเลยนะ
นี่นะแน่นๆแน่นๆนะแน่นๆ
เป็นไง เป็นไง
เค็ม
เค็มโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะถ้าเค็มนี่ถ้าถ้าเค็มนี่แสดงว่ามีมีข้อผิดพลาดเพราะว่าเพราะว่าแม่ค้า
ล้อเล่นล้อเล่น
แม่ค้าไม่ค่อยอาบน้ำ <laughs> เค็มเค็มนิดนึงเค็มเค็มนิดนึง
อ๋อ อร่อยครับอร่อยครับท่านผู้ชมอร่อยมาก ก็สนับสนุน L ได้แล้วก็นี่นะฮะเสื้อ
เสื้อ
แอล โอ รถนี่ให้ผมมาหนึ่งตัวเลยนะครับนี่
นี่เลยแทงแอทแท็ก
อ่า
ตามคอนเซปต์ครับ
ตัวเท่าไหร่สั่งซื้อ
ตัวละหกร้อยเก้าสิบบาทครับ
ตัวละหกร้อยเก้าสิบบาทสามารถติดต่อได้ที่
ใช่ แทงแอทแท็กเหมือนเดิมข้างล่าง
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวติดตามนะงั้นเรามาคุยกันก่อน
แต่เสื้อแต่เสื้อจะมีจำนวนจำกัดนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ทำออกมาเยอะจะทำออกมาแบบว่า มีแค่อ่า limited มีแค่ร้อยห้าสิบตัวก็ตอนนี้ก็เหลือนิดเดียวแล้วเหลือนิดเดียวแล้วแต่ยังจับจองกันได้อยู่
Limited อ่า อ่าถ้าหมดแล้วก็เดี๋ยวก็มาต่อมาคอยติดตามดูว่าวันไหนจะมาอีกวันไหนจะทำรูปแบบไหน
ใช่ว่าวันไหนจะออกใช่เพราะว่าตอนนี้ผมแบบจะมาติดแบบวินเทจนิดนึง
อ่า
วินเทจวินเทจหน่อยก็เลยทำเสื้อออกมาสไตล์แบบทรงวินเทจ
เออมันต้องแนวนี้อ๋อมันต้องแนวนี้ L รถมันต้องแนวนี้นะฮะอ่าต่อไปเราคุยเลยดีกว่า L เนี่ยติดตั้งแต่คุกเด็กและคุกผู้ใหญ่มาทั้งหมดกี่ครั้ง
คุกเด็กเนี่ยผมติดบ่อยมากตอนตอนตอนติดคุกเด็กนะเข้าเข้าออกเป็นว่าเล่น
อ่ะ
จน จนอายุสิบแปด
อืม
อายุสิบแปดปุ๊บตอนที่เจอกับฝรั่งที่วัยหนุ่มใช่ไหมผมก็เลยปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าผมจะไม่เข้าคุกอีกแล้ว
อืม อืม
แต่ก็คำปฏิญาณเป็นจริงไม่เข้าคุกเด็กเข้าคุกผู้ใหญ่แทน แต่แต่เข้าคุกผู้ใหญ่นะเข้าแค่รอบเดียวนะครับเข้าแค่รอบเดียวรอบอื่นก็จะเป็นแบบ
อ่า
ประกันตัวสู้คดีแบบแบบโดนโดนแกล้งบ้างอะไรบ้าง
อ่า
แต่รอบผู้ใหญ่โดนครั้งเดียวก็คือพลาดท่าเสียทีไปรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็
อ่า
ไม่เข้าอีกแล้วไม่เข้าอีกแล้วเข็ด
อ่า จากวันนั้นน่ะ รอบสุดท้ายออกมาเนี่ยนานแค่ไหนละ
เอ่อ ตอนนี้กี่ปีแล้ว สองปีกว่า
ประมาณสองปี
สองปีสองปีกว่า
ประมาณสองปีกว่าท่านผู้ชมงั้นผมอยากจะถามนิดนึงว่า คือวันนี้แอลโตมากแล้ว และวันนี้เรากลับมาคุยกันเพราะเราคุยกันหลายเรื่องมากนะจนกว่าเราจะมานั่งตรงนี้ได้ผมตามดูแอลมาโดยตลอด
ใช่ครับ
สิ่งที่แอลตกผลึกที่สุดที่อยากจะให้กับเด็กวัยรุ่นตอนนี้คืออะไรสมมติเด็กมันเกเรอยู่อ่ะบางทีเขาดูเราเขาจำภาพตอนเราเกเขาไม่ได้จำภาพตอนที่เราทำมาหากินอย่างเงี้ยอยากจะให้อะไรเขา
ผมอยากจะเตือนเด็กๆรุ่นหลังนะครับรุ่นหลังเด็กและเยาวชนรุ่นรุ่นหลังๆนะ ไอสิ่งที่พวกผมทำออกมาเนี่ยที่เคยเล่าถ่ายทอดจากทางช่องอื่นเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของเมื่อก่อน เป็นประสบการณ์ของเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าจำหรือน่าเล่าอะไรเลยมันเป็นข้อผิดพลาดในชีวิต
อืม อ่า
ซึ่งซึ่งคนเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้แล้วมันก็เป็นอดีตที่มันไม่น่าจดจำอ่ะที่เราออกมาถ่ายทอดคืออยากให้ทุกๆคนเนี่ยมองมองดู มองดูของแต่ละคนชีวิตของแต่ละคนว่าว่าในสิ่งที่เขาทำเมื่อก่อนอ่ะมันทำแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง
อืม อ่านี่
ทำ ทำแล้ว เสียหายอะไรบ้าง
อืม
ต้องสูญเสียอะไรบ้างครอบครัว
อืม
พี่น้องเพื่อน แม้แต่คนที่เรารัก เราจะสูญเสียหมดสิ้นทุกอย่าง
เออ
เราจะต้องเข้าไปอยู่ในคุก
อืม
แล้วก็ ทนฟันฝ่ากับความลำบากอะตามที่ทุกๆคนเคยได้ยินเรื่องราวจากผมหรือจากคนอื่นในในในช่องทางอื่นว่าชีวิตอะมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็นมันเป็นความเจ็บปวดทั้งหมดครับ
อ่า อืม
มันเป็นความเจ็บปวดมันเป็นการสูญเสียเพราะฉะนั้นประสบการณ์เนี่ย ประสบการณ์อะบางอย่างเรา ไม่ต้องเดินไปหาประสบการณ์
อ่า
ในบางอย่างเนี่ยเราแค่นั่งดูนั่งฟังเขาเพราะว่าประสบการณ์เกิดขึ้นจากเขาเราดูแล้วเราจำอย่างเดียวเราจำว่าคนคนนี้เดินไปในทางไหนแล้วเขาได้อะไร
อืม
เพราะฉะนั้นประสบการณ์มันมันมันจริงๆแล้วเราไม่ต้องเดินไปไขว่คว้ามันแต่บางอย่างก็ต้องเดินไปไขว่คว้าแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าเป็นเรื่องเลวๆเราดูแล้วเราจำ
เออ อืม
แล้วเราไม่ต้องเดินไปไขว่คว้ามันเราแค่มองตามเฉยๆว่าเฮ้ยคนเนี้ยเมื่อก่อนทำแบบนี้ได้แบบนี้ไว้ติดคุกติดตารางโดนยิงโดนแทงเสียเลือดเสียเนื้อ
เออ เออ
ไม่เอาดีกว่า
เออ
ไม่เอาดีกว่าแล้วถามว่าทุกวันนี้เขาทำอะไรทุกวันนี้เขาผันตัวเฮ้ยทำไมทุกวันนี้เขาอยู่ในโลกใบนี้ได้อยู่กับสังคมได้ทำไมสังคมถึงให้โอกาสเขาอ๋อเพราะเขาทำแบบนี้
อ่า
เพราะเขาทำแบบนี้ถึงอยู่แบบนี้ได้เพราะฉะนั้นคนเราบางทีประสบการณ์อย่างที่บอก เลือกเก็บเกี่ยวแต่ประสบการณ์ที่มันดีต่อชีวิตแค่นั้นพอ
โอ้โหปรบมือฮะ คือผมเนี่ยจะพูดตรงนี้เลยนะผมเนี่ยออกจากเรือนจำมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ที่มูลนิธิสร้างเนื้อสร้างตัวในตอนนั้นนะประมาณสักสองปีแรกที่ย้อนไปเกือบเกือบสิบปีที่แล้วนะ ผมมาเจอแอลที่ไหนรู้ไหมเจอในโซเชียลเจอแอลท่านี้ สวัสดีโซเชียลแคมแปดสิบให้สอง
ทำไม ทำไมเขาทอดทำไมเขาทอด
ใช่ไหมฮะ ไอ้กล้วยทอดเนี่ยอยู่แค่นี้แล้วผมว่าเฮ้ยนี่มันเพื่อนเรานี่มันเพื่อนเราเสร็จแล้วเราไม่มีโอกาสได้มาเจอกันจริงๆจนวันนี้แอลตกผลึกและโตมากแล้วผมรู้สึกประทับใจที่แอลเนี่ยมาเดินเส้นทางแบบนี้แล้วอ่าดีมากนะอาชีพสุจริตแอลทำอยู่ เข้าเรื่องนิดนึง รายการของผมอาจจะมีเรื่องของศาสนานิดหน่อยผมอยากจะถามว่าตอนที่แอลอยู่ในเรือนจำเนี่ยแอลเคยได้ยินเรื่องของพระเยซูคริสต์ไหมมีคนไปประกาศเรื่องศาสนาคริสต์ไหม
มี มีเยอะมากแล้วก็ แล้วก็บ่อยมากด้วยเพราะว่า
อืม
มันเขาจะมีจะมีในข้างข้างในข้างในคุกเนี่ยจะมีหลายศาสนา
อ่า
ศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะเป็นชมรมของเขา
อ่า
ซึ่งจะเข้ามาแล้วก็ส่วนสำหรับคนที่อยากรู้หรืออยากสนใจเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเขาก็จะเข้ามาสอนให้เราโดยตรง
เออ
โดยตรงเลยเข้ามาสอนแล้วก็จะมีแบบบางทีก็จะมีใบประกาศมาให้แล้วเขาก็จะมีแบบว่าคำตอบคำถามมาให้ว่า
อืม
เอ่อ พระเยซูคริสต์เนี่ยคืออะไรศาสนานี้คืออะไรเกิดมาจากอะไรแล้วก็จะมีคำตอบคำถามมาให้มาให้เราทำผมก็เคยทำนะ
อืม เออ เคยทำเหมือนกัน
ใช่
ไปทำแต่ไม่ได้เชื่อ
ถามว่าถามว่าเชื่อไหม ตอนนั้นผมมีความเชื่อเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนแบบ เขาเขาโค้งมันชัดอะ
อ๋อ
เขาโค้งมันชัดเขาโค้งมันชัดผมว่านั่งอ่านว่า โลกเกิดมาได้ยังไงอะไรคืออะไร อะไรเกี่ยวกับอะไรนะ
คือหมายแอล
แม้แต่เรืออะไรพวกเนี้ย
เออ แอลกำลังบอกว่า สิ่งที่เขาเขียนในพระคัมภีร์ที่เราอ่านน่ะเรารู้สึกว่า มันชัดมันชัดก็คือมันเหมือนมันสอดคล้องกันด้วยเหตุและผลมันคือมันเหมือนจะเรื่องจริงอ่า
ใช่ ใช่ทุกวันนี้ผมยังสงสัยแล้วยังหาเรือหาอะไรอยู่แล้วผมแบบเออแล้วมันก็มีจริงแล้วผมก็แบบว่าเฮ้ยแม่งแล้วจริงๆแล้วความจริงมันคืออะไรวะผมก็แบบ
เออเออ เออ อ่าอ่า
ผมก็สงสัยอ่ะ
อ่ามันยังมีความความสงสัยอยู่
อ่าใช่มันมีความสงสัยว่าแบบว่าเอ้ามันเขาโครงมันได้อะ
อ่ะสมมติผมถามคำถามต่อไปสมมติถ้าเกิดอย่างแอลเนี่ยมีคนมาบอกว่าพระเยซูคริสต์รักคุณนะพระเยซูคริสต์ช่วยเหลือคุณนะแอลจะรู้สึกยังไงอยู่ดีๆมีคนมาประกาศแบบนี้ ในศาสนาที่แอลไม่ได้เชื่อแอลเป็นศาสนาพุทธถูกไหม
ผมก็แค่สงสัยเฉยว่าเขารู้ได้ไง
อ่าเขารู้ได้ไงมีคำถามกลับไหมสมมติพระเยซูคริสต์รักแอลนะพระเจ้าช่วยเหลือแอลได้นะในยามแอลหมดทุกข์แอลอธิษฐานแอลจะถามกลับว่าไง
ผมจะถามกลับว่า อะไรที่ทำให้ให้คุณเชื่อแล้วคุณรู้ได้ไงว่าพระเจ้ากำลังช่วยผมอยู่
เออเป็นคำถามที่ดีนะครับเป็นคำถามที่ดีนะคนที่ดูอยู่นะทางศาสนาก็ลองไปลองไปตั้งคำถามแบบนี้เวลาเจอคนถามเนี่ยจะตอบยังไงเห็นว่าแอลก็เคยได้ยินเรื่องศาสนาอยู่ใน
ใช่ ใช่
เรือนจำเหมือนกันก็มีหลายศาสนาที่เข้าไปศาสนาคริสต์ก็เป็นหนึ่งศาสนาอ่ะขอบคุณมากสำหรับวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มาคุยร่วมกันเรามีงานกันต่อ
ก็จะเป็น งานฟุตบอลกระชับมิตรแล้วกันฟุตบอลกระชับมิตรงานนี้งานนี้เราไม่ได้เราเราถือว่าไม่ได้จัดอะไรใหญ่โตแล้วกันเพราะว่ามันเป็นผมกับฝรั่งอ่ะชอบเถียงกัน
อ่า
ชอบเถียงกันก็เลยแบบว่าเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะอะไรอย่างงี้
<laughs> เออเออ
แล้วก็เราจะทะเลาะกันในในในเรื่องกีฬาซะมากกว่า
อืม
ก็จะเป็นทีมของฝรั่งแล้วกัน
อ่า
ทีมของฝรั่งกับทีมของผมนะครับอันนี้ยังยังยังไม่เป็นไม่เป็นฝั่งสักเท่าไหร่
อ่า อ่าไม่เป็นไรเป็นแค่แค่เล็กๆเออ
จะเป็นทีมฝรั่งกับทีมของผมเราจะมาแย่งความเป็นหนึ่งกัน
อ่า
แย่งความเป็นหนึ่งกันว่าการทะเลาะครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ
อ่า
อ่า
ฝากติดตามฮะบอลกระชับมิตรสำหรับวันนี้ผมกับแอลโอรสลาแล้วครับสวัสดีครับ
อ่า ครับสวัสดีครับ